มีเงินหนึ่งสตางค์
ไหนมันหมุนติ้วติ้วแบบนั้นอ่ะมันเล่นได้หรือเปล่าเกมเนี่ย
หนึ่งสองร้อย หนึ่งร้อย
พอพอไม่ต้องไปกดมัน
ห้าร้อยศูนย์แปด
ปล่อยปล่อยปล่อยไว้ปล่อยไว้ไม่ต้องไปกดมันเดี๋ยวมันก็มา หอมสบู่ว่ะ
เออ
กากากไปเลยวางดูปุ๊บเป็น
ผู้ใดวาดอ่ะบูม
ผู้ใดว่า
ฮะ
อย่า
แล้ววาดมูลเอาหน่อยเองสิ เวลาวาดเลย
อืม
ไม่วาดเลอะไปทั้งหมดตัวทีบเนาะ
เต็มไปแล้วเขาวาดมันมันจะวาดหนาไหมเขาลงวาดหนาเก้ามันเต็มก่อน มันจะวาด ตัดแล้ว อันนี้ซันตาคลอสหนึ่งคน อันนี้อะ
อ๋อวัดพระพุทธองค์ วัดพระพุทธองค์สิทธัตถะตินะ
เอ้ยเกมผู้สายเห็นพอ
ทำไมเขียนพีรักมะนาวใครเขียน ฮะ ดูดิใครเขียนน่ะ
ไม่รู้ เอ้ยไม่อยากพอ
บูม ลาอะไรเขียนน่ะ
ไม่เอา เกมโอ้ยสายเลย
นี่ก็วาดนะ รูปที่เราว่างามสุดก็มีรูปนี้รูปเดียว ผู้ใดวาดนะอู ผู้ใดวาด
อยู่
พ่อวัดเห็นปะ
ยังไหม เกม
ยิงเกี่ยวใส่โทรศัพท์
คุก
ง่วงนอน
กุกฉัน
มันเรียนได้บ่น่ะ
ผมจ่าว่าหญิงแม่งเร็วกูฉัน
นี่พอเอาเมมใส่ให้
กูฉันเลย ตั้งใจจะปกหนึ่งดิ
ไม่จะไหนก็จะเลี้ยวให้ ต่อคานเหรอ ดูกดไม่ไปเลยใช่ไหม
ว้าย จีลบออก
ลองกดเข้าใหม่ก่อน อะไรรอรอรอให้มันขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่มจะกด มันสาแต่ว่ามันขึ้นมาเด้นั่นน่ะ
ไหน
ช้าก็จริงอยู่แต่มันขึ้นมารอสักพัก เห็นเขียวๆไหมเห็นแถบไหม
เอาพาไปเก็บไปก่อน
แถบเขียวๆนะ เอามาให้องค์หนึ่งเด้อวันละครั้งอ่ะ ไม่ต้องมาเออเออเออ ไปเอามาหนึ่งองค์ เข้าใจไหม เอาแบบนี้มาเนี่ยวันละครั้งหลวงพ่อโตเนี่ย มีปะ
มีหลาย
อันละเอามาจากองค์เนี่ย
อังบ่ทันใจอ่ะพ่อ
อ๋อของพ่อใหญ่มันต่อมาเนี่ย
ของพอมันนั่นล่ะแต่มันเอามาให้ลูกมัน
อืม
อันนี้มันก็ต้องไปขอผู้ใหญ่เห็นไหมเห็นมาขอได้ยังไง
เอาเราเก็บออกยังไงด้วย เก็บออกว่าเป็นไม่เคยเห็นทำจำไม่ได้แล้ว
<laughs>
ว้าย แล้วเราออกสักที
มือถือสายเฮ็ดจั่งใดก็สิเร็วอะ